เอา บ่ทันจบตีโอ้ย ข่อยก็ลืมข้าวเนาะ พระประแดงโปรโมชั่นเพิ่นว่าให้ข่อยลองสองเพลงกับพ่อเพิ่นว่า ให้เบ้าหลายๆเพิ่นว่าบ่ให้เบ้าหลายบ่ได้เวลามันหน่อยสันดอก ใส่เบื้องหน้าพี่น้องทางอำเภอพานทองก่อน มีคนอุดรธานีบ่นอ คนขอนแก่น เขาว่าคนขอนแก่นอืมยาวแม่นบ่ครับ ยาวอีหลีบ่ โอ้ยฟังพุ่นล้นไปฮอดฟังพุ่นทั่วเนี่ย พี่ตาวัยรุ่นบ้านเฮาวันนี้คอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกปีสองเดินทางมาว่าจอดถึงพี่น้องแล้วครับผมมีทั้งหมอลำเรื่องต่อก่อนทำนองขอนแก่นมีทั้งคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกหลากหลายหลากสไตล์ครับพี่น้องวันนี้พระประแดงโปรโมชั่นจัดหนักจัดเต็มให้ความม่วนความเสื่อนปีนี้เฮ็ดวงกลับมาตะกี้เขาเคยพอกันจักเทียบอกใครเคยเจอตัวจริงบ้างครับ ตะกี้ตะเกาเนาะแม่เนาะแต่ตอนนี้กลับมาแนะนำซื้อว่าอย่างพี่ อะไรนะ โตเกียวคอยเสียกอย่างก่อ ข่อยสะอ่อนแต่เวทีอายข่อยดอกเพิ่นอ้างแต่ว่ามือนี่เมียข่อยบ่ได้มาน้ำเด้อว่าสั่นเพิ่นว่า แม่นเมียบ่มาน้ำก็โทษน้ำเมียสู่มือหึงเมียคือหยังนี่อายข่อย เออ ข่อยย่ามได้ข่อยสิได้น้ำมูว่า อุตส่าห์มือนี่ใส่เสื้อสีเขียวเหนียวซับได้นี่ เป็นแต่ได้ซับต้องขอบ่มือนี่ อะไรนะ อุดรมิวสิกบ่มาเกาแก่เถอะอุดรมิวสิกบ่นี่แม่ เอาอาจารย์เท่าชวนจานฟัดบึมอย่างเดียวมือนี้ครับผมกับคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิก